ครับ เราจะมาลองเริ่มต้นสร้างนะครับหน้าแรกของสื่อด้วย Flash นะครับ เบื้องต้นนะครับก็ใช้โปรแกรม Adobe Flash ซี เอส หก นะครับ ครับเมื่อเปิดโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใช้เมนูนี้นะครับ จะเลือก Air for Android นะครับ ในการที่จะสร้างชิ้นงานนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ Air for Android ขนาดของหน้าจอที่เราจะใช้ทำงานนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ในแนวนอนของตัวโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตนะครับ เพราะนั้นต้องปรับค่านะครับ ก็คือปรับบริเวณนี้นะครับ ในคุณสมบัติหรือ property นะครับ มาปรับตรงนี้นะครับ จะทำให้เป็นแนวนอน ก็ทำได้โดยนะครับ พิมพ์ลงไปเลยครับ คลิกแล้วพิมพ์ลงไป ที่เรากำหนดไว้คือ แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ อันนี้คือขนาดที่เราจะทำสื่อเพื่อใช้ในโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตนะครับ ที่เรากำหนดไว้นะครับ การนำ background นะครับ พื้นหลังเข้ามาใช้ก็ใช้เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็ import import to stage นะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายภายหลังว่า import to stage กับ import to library ต่างกันอย่างไรนะครับ การ import to stage ก็คือ import แล้วภาพจะลงมาสู่พื้นที่สีขาวตรงนี้นะครับ stage ก็คือเวทีหรือพื้นที่ที่เราใช้สร้างชิ้นงานนะครับ background ที่เราทำนะครับ ก็ขอให้ปรับเลื่อนนะครับ ให้ตรงกับบริเวณพื้นหลัง ซึ่งมีขนาดเท่ากันพอดี อันนี้คือขนาดของ background ที่ แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ เบื้องต้นเมื่อวาง background เรียบร้อยแล้ว ให้ผู้เรียนนะครับ เตรียมดังนี้นะครับ ชื่อวิชาครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ วิทยาการคำนวณสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ คราวนี้ถ้าตัวฟอนต์มันเล็กนะครับ ก็ให้ดูทาง property ด้านขวามือนะครับ ตรงไซส์ของ character นะครับ อาจจะกดเมาส์แล้วเลื่อนไปทางขวามือก็ได้อย่างนี้นะครับ หรือรู้ขนาดแน่นอนก็คลิกลงไปแล้วพิมพ์ได้เลยครับ ใส่ตัวเลขลงไปได้เลย หลังจากนั้นก็พิมพ์เมนูหลักนะครับ เบื้องต้นไว้ก่อน สิ่งที่ควรมีนะครับก็คือแบบทดสอบก่อนเรียน โอเคนะครับ ตัวบนอาจจะเพิ่มขนาดขึ้นนิดนึงนะครับ ให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง เมนูที่สองนะครับ เนื้อหาบทเรียน เมนูที่สามนะครับ ก็คือ แบบทดสอบหลังเรียน เมนูที่สี่นะครับ ออกจากบทเรียน อันนี้คือเราเตรียมนะครับ เตรียมสำหรับ วางรูปแบบไว้ก่อนนะครับ โดยใช้ซอฟต์แวร์ เครื่องมือของซอฟต์แวร์ Flash เองนะครับ เสร็จแล้วอยากจะมีภาพนะครับ ประกอบก็ให้ Import ภาพเข้ามาใส่ใน Stage อีกรอบหนึ่ง ถ้าภาพใหญ่เกินไปนะครับ ก็ให้ใช้เครื่องมือ Free Transform นะครับ ในการปรับ อันนี้ เบื้องต้นนะครับ ตอนนี้เราจัดวางพื้นที่นะครับ เตรียมสำหรับที่จะออกแบบ เป็นสื่อการเรียนการสอน หน้านี้เป็นการออกแบบหน้าจอหลักนะครับ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเราจะมาดูวิธีการปรับข้อความเหล่านี้เป็นปุ่มนะครับ เดี๋ยวพบกับคลิปต่อไป